ดิดิเยร์ เดชอง กุนซือทีมชาติฝรั่งเศส แสดงความกังวลว่าการเล่นโดยสวมหน้ากากอาจจำกัดวิสัยทัศน์การมองเห็นของคีเลียน เอ็มบัปเป้ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เอ็มบัปเป้ จมูกหักจากการปะทะกับนักเตะออสเตรีย ในเกมเปิดสนามศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และต้องอยู่บนม้านั่งสำรองในเกมเสมอเนเธอร์แลนด์แบบไร้สกอร์ แต่ตอนนี้สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสลงเล่นในนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม ดี พบกับโปแลนด์ในคืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน และผลการแข่งขันคือเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เมื่อถูกถามว่าหน้ากากจะเป็นอุปสรรคสำหรับสตาร์วัย ยี่สิบห้า ปีหรือไม่ เดชองตอบว่า ผมไม่เคยต้องเล่นพร้อมหน้ากาก แต่คิดว่าสำหรับคนที่มีหน้ากากคงไม่ใช่สิ่งที่ใส่สบาย มันอาจจะมีผลกระทบต่อวิสัยทัศน์ของเขาบ้าง แน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมที่สุด แต่ในสถานการณ์เช่นนี้เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาสามารถลงสนามได้ และเราต้องมั่นใจว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบต่อผลงานของเขามากเกินไป คีเลียน เป็นนักเตะที่สำคัญมากสำหรับเรา เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาสามารถลงสนามได้ในสภาพที่ดีที่สุด การเล่นด้วยหน้ากากอาจเป็นความท้าทายสำหรับเอ็มบัปเป้ แต่เขาจะต้องปรับตัวให้ได้เพื่อช่วยทีมชาติฝรั่งเศสในการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกับโปแลนด์